เจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชุดที่ ห้า และชุดสืบสวนนครบาล นำกำลังสืบสวนติดตามจับกุมตัวนางสาวชนันทิดาคำหวาน หรือแพรวพราวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ สอง หมายจับ หมายจับศาลแขวงขอนแก่น และหมายจับศาลพะเยาในข้อหาฉ้อโกง ซึ่งจากการตรวจสอบพบประวัติการก่อเหตุฉ้อโกง และโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์กว่า ห้า คดี สืบเนื่องจากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้าสู่ตลาดทุเรียนออนไลน์ โดยจะเข้าไปอยู่ตามกลุ่มขายของขายอาหาร ทั้งทาง เฟซบุ๊ก และกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ จากนั้นก็จะมีการโพสต์ขายทุเรียน โดยอ้างว่าเป็นทุเรียนหมอนทองคุณภาพดีจากจังหวัดจันทบุรี ขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และเมื่อเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินให้ แต่ไม่มีการส่งทุเรียนให้แต่อย่างใด ซึ่งมิจฉาชีพรายนี้ก่อเหตุลักษณะดังกล่าวมาเป็นเวลาหลายปี โดยอาศัยที่ยอดความเสียหายไม่มาก ทำให้ผู้เสียหายหลายรายปล่อยผ่าน หรือบางรายแจ้งความดำเนินคดี ก็จะใช้เงินไปเคลียร์ ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่ามิจฉาชีพรายนี้ก็คือนางสาวชนันชิดา คำหวานหรือแพรวพราว และยังคงตระเวนก่อเหตุ ทำให้ประชาชนต่างได้รับความเดือดร้อน และหวาดระแวงที่จะต้องสั่งทุเรียนทางออนไลน์ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการนครบาล จึงได้ส่งนำกำลังชุด พี ซี ที ห้า และสืบนครบาล ลงพื้นที่แกะรอย จนสามารถตามจับกลุ่มตัวได้ที่หน้าหอพักในตำบลบางด้วน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยนางสาวชนันชิดาให้การรับสารภาพ เนื่องจากว่าตนเองเป็นคนที่ชอบกินทุเรียน เวลาไปเดินตลาดหาซื้อทุเรียน ก็ได้ถ่ายภาพเอาไว้จำนวนมาก และเมื่อนำทุเรียนมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล ก็พบว่ามีคนที่สนใจจำนวนมาก จึงเกิดไอเดียที่จะหลอกขายทุเรียน และเมื่อมีรายใดที่เข้าแจ้งความก็จะนำเงินไปเคลียร์กับผู้เสียหาย ซึ่งมีจำนวนน้อยที่จะแจ้งความ เพราะว่ายอดเงินไม่สูงมาก โดยภายหลังการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.เมืองขอนแก่นดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการนครบาล กล่าวว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นตัวการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่มีการใช้บัญชีม้าใดๆ เพราะมั่นใจและเข้าใจว่าถ้าถูกแจ้งความ ก็แค่เอาเงินไปเคลียร์ ไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมาย แม้ว่าจำนวนเงินไม่มาก แต่จะเป็นการทำให้เหล่ามิจฉาชีพย่ามใจและก่อเหตุไปเรื่อยๆ ซึ่งจะมีการยกระดับทั้งการสืบสวนและการจับกุม เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้ผู้สูญหาย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อยกระดับตำรวจไทยสู่สากล เพื่อตอบโจทย์ในโลกยุคใหม่ และแม้ไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์แต่หากเป็นความเดือดร้อนของประชาชนเราทำทันที ตามนโยบายของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล